Thisisgame ในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมที่สามารถเล่นร่วมกันได้หลายแพลตฟอร์ม ระบบ Cross-Platform ได้กลายเป็นฟีเจอร์หลักที่หลาย ๆ ค่ายเกมนั้นนำมาใช้ เพราะนอกจากมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถเล่นร่วมกันได้ง่ายมากกว่าเดิมแล้ว การ Cross-Platform ยังเป็นการเพิ่มจำนวนผู้เล่นให้มากขึ้นอีกด้วยครับ และในคลิปนี้ Thisisgame จะพาทุกท่านไปพบกับ 10 เกม Cross-Platform งานดีที่คุณต้องลอง ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่เกมแรกกับแนว FPS Callofduty Warzone ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จประจำซีรีส์ Call of Duty เป็นเกมที่ติดลมบนได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน ด้วย gameplay ที่รวดเร็ว gunplay ที่เข้าถึงได้ง่ายแต่ไม่ casual โหมดเกมที่มีให้เล่นหลากหลาย กิจกรรมและคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ไม่ขาดสายเลย บวกกับการที่ตัวเกมรองรับการเล่น Cross-Play อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่ Warzone จะยังมีจำนวนผู้เล่นอย่างหนาแน่นจวบจนปัจจุบันนี้ครับ ต่อด้วยเกมเอาตัวรอดแนวสยองขวัญเกมที่ 2 Dead by Daylight ถึงแม้ว่า Dead by Daylight จะเป็นเกมที่ออกมาหลายปี แต่ความนิยมของมันก็ไม่ลดน้อยลงเลย แต่กลับได้รับความนิยมและดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ เพราะนอกจากจะเป็นเกมที่นิยมในหมู่ผู้เล่น PC ยังมีการ port ลงให้กับเครื่องคอนโซลด้วย ไม่ว่าจะเป็น PlayStation 4 Xbox One หรือแม้กระทั่ง Nintendo Switch ก็มี แถมในอนาคตตัวเกมจะมีเวอร์ชันสำหรับคอนโซล Next Gen อีกด้วยนะ อีกหนึ่งเกมยอดนิยมกับเกมที่ 3 Minecraft หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกมอย่าง Minecraft ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง คงไม่พ้นความเข้าถึงง่ายของตัวเกมครับ ที่นอกจากจะให้อิสระกับผู้เล่น ก็ยังมีการ port ตั้งแต่เวอร์ชันคอนโซลไปจนถึงเวอร์ชันมือถือให้เล่นกันอย่างสนุก แต่ก็ต้องเป็น Minecraft Edition ที่ตรงกันด้วยนะ ถึงจะเล่นด้วยกันได้ มาถึงเกมที่ 4 กับอีกหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอด อย่าง No Man's Sky หลังจากการเปิดตัวสุดพังพินาศในปี 2016 ทีมผู้พัฒนาหลักก็ไม่ยอมแพ้ ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาเกมของพวกเขาอย่างต่อเนื่องจนในตอนนี้ No Man's Sky ก็ได้กลายเป็นเกม sandbox คุณภาพเยี่ยม อย่างที่พวกเขาเคยหมายมั่นปั้นไว้ในตอนแรกไว้แล้ว แถมยังมีโหมด Multiplayer และสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีกบอกเลยว่าดีงามครับ สำหรับเกมที่ 5 ก็คือเกม Battle Royale ชื่อดังอย่าง Fortnite เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีดีกรีความแรงเป็นอันดับต้นๆของวงการเลยก็ว่าได้ แถมตัวเกมก็ยังเคยทำการ collab กับเกมดัง และทั้งภาพยนตร์ดังๆอีกหลายเรื่อง แต่สาเหตุหลักที่ทำให้ Fortnite ดังได้ถึงขนาดนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องของความเข้าถึงง่ายของเกม ที่ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมบนแพลตฟอร์มไหน ก็สามารถเล่น Fortnite ได้นั่นเองครับ จะพูดถึงไม่ได้เลยครับกับเกมแนวผจญภัย RPG เกมที่ 6 Genshin Impact หากไม่นับเรื่องกาชานาเกลือ เกมนี้ถือเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่คุณภาพเยี่ยมที่สุดแล้วในเวลานี้ ด้วยองค์ประกอบของมันทั้งกราฟิกที่สวยงาม คอนเทนต์ที่อัดแน่น และ gameplay ที่ทำออกมาได้อย่างดี ทำให้ตัวเกมนั้นทำออกมามันก็ดีพอเทียบเท่ากับเกมระดับ Triple A เลยทีเดียว นอกจากนั้นตัวเกมสามารถให้ผู้ตั้งตี้เก็บเวลร่วมกันแบบ cross platform ได้อีกด้วยครับ ต่อกันด้วยเกมชวนระแวง จับคนร้ายในหมู่พวกเรากับเกมที่ 7 Among Us แม้ว่ากระแสของเกมจะไม่ปังเหมือนช่วงก่อน แต่เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของ Steam เนื่องจากมันเป็นเกมที่เล่นง่าย เข้าใจง่าย บวกกับการที่ตัวเกมรองรับการเล่นแบบ cross platform ทำให้เกมนี้เป็นเกมปาร์ตี้ที่ไว้เล่นยามว่างกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี แถมในอนาคต Among Us ก็มีแผนที่จะ port ลงให้กับเครื่อง Xbox อีกด้วยนะ มาต่อด้วยเกมเอาใจขาซิ่งกับเกมที่ 8 Rocket League ถึงเกมนี้จะมีอายุอานามมานานมากแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังมีฐานผู้เล่นอยู่พอสมควร เพราะนอกจากมันจะได้รับการอัปเดตอยู่เป็นประจำ ตัวเกมก็ยังเปิดให้เล่นฟรีบนทุกแพลตฟอร์มตั้งแต่ PC คอนโซล และ Switch ทำให้เกมนี้แก้ปัญหาให้กับคนที่อยากสนุกกับเพื่อนๆ แต่แพลตฟอร์มไม่ตรงกันได้เป็นอย่างดีครับ มาเกมแนวต่อสู้กันบ้างกับเกมที่ 9 Mortal Kombat 11 เกมภาคล่าสุดประจำซีรีส์ที่ยังคงกลิ่นอายความเดือดเถื่อนและดิบไว้เช่นเคย แถมมาในภาคนี้ตัวเกมยังได้รับการขัดเกลาใหม่ทั้งในด้านกราฟิกที่สวยงาม ไปจนถึง gameplay ที่ถูกปรับปรุงให้มีลูกเล่นมากขึ้น แต่ทีเด็ดมันก็ไม่หมดแค่นั้น เพราะในภาคนี้ทางทีมงานได้ใส่ระบบ cross platform ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นฝั่งคอนโซลทั้งฝั่ง PlayStation และ Xbox สามารถเล่นร่วมกันได้ครับ มาถึงเกมสุดท้ายเกมที่ 10 ที่หลายคนรู้จักกันดี Final Fantasy 14 Final Fantasy 14 ในปัจจุบันก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันคือเกม MMO ระดับตัวท็อปของวงการ ด้วยสเกลของเกมที่ใหญ่อลังการมากกว่าเกม MMO ทั่วไป ทั้งคอนเทนต์และกิจกรรมต่างๆ ที่มีให้ทำแบบมืดฟ้ามัวดินเลย รูปแบบการเล่นที่ตอบโจทย์ผู้เล่นอย่างหลากหลาย ไปจนถึงเนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบ cross-play ระหว่างฝั่ง PC และ PlayStation อีกด้วย ทำให้เราสามารถตั้งตี้ลุยดันได้แบบข้ามแพลตฟอร์มเลยล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 เกม Cross Platform งานดีที่คุณต้องลองที่ Thisisgame นำมาฝากกัน การที่เกมนั้นมีฟีเจอร์ Cross Platform มันก็ได้กลายเป็นจุดขายสำคัญของเกมนั้นๆไปโดยปริยาย ยิ่งถ้าเกมดังกล่าวมีโหมดเล่นแบบ Multiplayer ยิ่งเป็นตัวส่งเสริมให้เกมมีอายุที่ยืนยาวนานมากขึ้น เป็นการขยายฐานแฟนๆ ให้เป็นวงกว้างและครอบคลุมอีกด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟัง กดติดตาม กดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามกันครับ และเพื่อนๆท่านใดอยากได้ข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามได้ทางเพจ Thisisgame Thailand และเว็บไซต์ thisisgamethailand.com เพราะทางเรามีการอัปเดตข่าวสารวงการเกมทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ